สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาทักทายกันในบ่ายวันเสาร์นะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศทะเลบ้านฉางนะคะ เผื่อว่าท่านไหนยังไม่เคยมา หรือท่านไหนที่แบบว่า กำลังจะมีโอกาสมาหรือว่ากำลังจะวางแผนที่จะมาเที่ยวบ้านฉางนะคะ ก็เราก็เลยจะพามาดูค่ะว่าตรงทะเลบ้านฉางอะค่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยที่เรามาค่ะ เราเรียกว่าเป็นหาดพะยูนใหม่นะคะ เราจะคุ้นเคยกับคำว่าหาดพะยูนอย่างเดียวเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นหาดพะยูนใหม่จริงๆอาจจะมันเป็นหาดที่มีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้รับการโปรโมทเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาค่ะ ต้องเกริ่นนิดนึงนะคะว่าบ้านฉางอะค่ะเรามีหาดอยู่ด้วยกันประมาณ 3 หาดนะคะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่แบบติดติดกันทั้งหมดอะนะคะ เราเริ่มจากหาดน้ำลินนะคะ หาดน้ำลินก็จะเป็นหาดที่อยู่ฝั่งนิคมอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหาดพะยูนนะคะ ถัดไปอีกก็จะเป็นหาดพลา ซึ่งหาดพลาเนี่ยก็จะเป็นหาดที่อยู่ใกล้กับสนามบินอู่ตะเภานะคะ แล้วก็มีพื้นที่หาดเนี่ยที่ติดกับพื้นที่ของสนามบินอู่ตะเภาค่ะทำให้ อ่ะคราวนี้โอเค ทุกคนค่ะวันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศตรงนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าในบ้านฉางอะค่ะในความเป็นจริงแล้วอะเรามีหาดทะเลหาดที่ยาวมาก แล้วก็มีพื้นที่พักอาศัยที่ใกล้หาดมาก ๆนะคะทำให้บริเวณบ้านฉางอะค่ะโอกาสที่จะพัฒนาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวโปรโมทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะก็จะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่าณปัจจุบันนะคะด้วยความที่หาดนะคะบางช่วงอ่ะเขาจะมีถนนกั้นก่อนจะถึงหาดใช่ไหมคะ ซึ่งบางที่ที่เป็นหาดดังๆอะค่ะเขาจะมีที่พักแล้วก็เดินลงหาดได้เลยใช่ไหมคะ แต่ในโซนของบ้านฉางอะค่ะบางพื้นที่บางโซนเนี่ยจะมีหน้าหาดแล้วก็มีถนนแล้วถึงจะเป็นที่แอ่งกระทะเนาะก็จะมี เรื่องความปลอดภัยก็อาจจะต้องดูแลนิดนึงอะค่ะเพราะว่ามันจะเป็นโซนที่หาดหน้าหาดมันไม่กว้างมาก แต่ว่าก็จะได้วิวทะเลแล้วก็ได้บรรยากาศริมทะเลอย่าง100%นะคะ ตรงนี้ จะทำให้แบบว่ามีความสงบอยู่บ้าง แล้วก็ตรงที่เรานั่งอะค่ะ ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะคะ มีต้นสนค่อนข้างเยอะ สามารถจะมาปิกนิกได้ตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศเนาะว่า ตรงบริเวณเนี้ยค่ะ มันสงบมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะมีคนมาเล่นน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ดีหน่อยที่มัน ไม่ค่อยมีแดดแรงเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือทิวสนบริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นทะเลนี่เลยนะคะ นี่รอบๆเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่คือทะเลบ้านฉางค่ะ ทะเลบ้านฉางโซนที่เป็นหาดพะยูนนะคะ หาดพะยูนแล้วก็ที่เราเห็นไกลๆตรงนั้นที่เป็นสะพานนะคะก็จะเป็นโซนนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ ซึ่งกำลังจะทำขยายตัวท่าเรือเนาะ แล้วก็บริเวณที่เป็นทะเลอะค่ะ เขาก็จะทำ เนี่ยค่ะ ก็จะทำเขื่อนกั้นแนวแบบนี้ค่ะ เพราะไม่งั้นแล้วน้ำก็จะเซาะเยอะมากเหมือนกันเนาะ ส่วนขยะบริเวณนี้นะคะ อันนี้ให้ทุกคนเห็นสภาพความเป็นจริงเลยเนาะ มันเป็นขยะที่มาจากทะเลนะคะ ซึ่งเทศบาลเขาก็ทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นขยะมาจากทะเลเนาะ มันก็เนี่ยค่ะ มันก็เลยจะดูเป็น อาจจะไม่สบายตาเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าดูจากด้านบนนะคะ วิวก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะคะ ค่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นพะยูนใหม่นะคะพะยูนใหม่ ถ้าเกิดใครไม่เคยเข้ามาลองเลี้ยวเข้ามาได้นะคะ สามารถมานั่งพักผ่อนหรือ ชมบรรยากาศทะเลได้เข้ามาตรงซอยพะยูน 12อะค่ะ ถ้ามาจากทางนิคมมาบตาพุดอะค่ะ ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยพะยูน 12 จะอยู่ซอยที่ก่อนจะถึง โรงแรม อีสตินนะคะที่เปิดใหม่เนาะ หรือว่าถ้าท่านมาจากฝั่งสี่แยกฝั่งพลานะคะ ก็จะเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวาก่อนจะถึงทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านลมทะเลอะค่ะ ก็จะเขียนว่าซอยพะยูน 12 เราเข้ามาเลยค่ะ ก็จะมาเจอ ท้ายซอยเลยก็จะเป็นหาดพะยูนนะคะ ส่วนหาดพะยูนเก่านะคะ ก็จริงๆเดินสามารถเดินเชื่อมกันได้เลยค่ะ ตรงบริเวณเนี่ยค่ะ ถัดไปที่ติดกันก็เป็นหาดพะยูนเก่านะคะณตอนนี้กำลังจะมีโรงแรม3ดาวเกิดขึ้นบริเวณนี้แล้วนะคะ ชื่อโรงแรมอีสตินรีสอร์ทระยองนะคะ จะเปิดประมาณกลางปีค่ะ ส่วนที่เห็นตึกไกลๆนั้นก็จะเป็นคอนโดนะคะ แล้วก็โรงแรม รอยัลพลานะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศทะเลแบบนี้ ทะเลบริเวณนี้ก็อาจจะน้ำจะ ไม่ใสเท่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ให้เห็นไกลๆเนาะเดี๋ยวซูมนิดนึง ค่ะ เพราะว่าน่าจะใกล้กับนิคมด้วยค่ะ แต่ว่าเล่นน้ำทะเลได้ปกติ แต่เพียงแต่ต้องดูแลความปลอดภัยนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นี่คือเป็นหาดพลา ส่วนพื้นที่ด้านบนที่บอกว่าเป็นสามารถปิกนิกได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีคนมานั่งเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีใครรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะยังไม่ได้มีที่พักมากมายนะคะ เพราะว่าเขาจะมี เนี่ยค่ะมีถนน กั้นแบบนี้เนาะแล้วก็ท้าย ไปด้านนู้นจะมีร้านอาหารนะคะ ท้ายซอยท้ายหาดจะมีร้านอาหาร สามารถไปนั่งชิลๆได้นะคะ นี่คือถนน นะคะรถก็ขับไปมาได้นะคะมีบรรยากาศรอบๆสำหรับหาดพะยูนใหม่นะคะ ท่านไหนที่อยากจะพักผ่อนเนี่ยค่ะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ สามารถนั่งปิกนิกได้ ค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลอง search ดูนะคะหาดพะยูนบ้านฉาง เป็นพื้นที่ที่สงบ เรียบง่ายนะคะ นี่แหละค่ะประมาณนี้ มองไกลๆ โอเค จริงๆท่านไหนที่อยู่บ้านฉางนะคะก็จะรู้ว่าตัวทะเลที่เป็นหาดไม่ว่าจะเป็นหาดพะยูนหาดน้ำลินหรือหาดพลาค่ะก็จะมีความสงบที่ต่างกันเนาะอย่างหาดน้ำลินก็จะมีชายหาดที่สั้นกว่านะคะแล้วก็พะยูนก็จะมีชายหาดที่กว้างกว่าส่วนพลาค่ะก็จะมีพื้นที่พักผ่อนที่เยอะกว่าแล้วก็มีร้านค้าที่เยอะกว่าเรียกได้ว่ามีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ที่ไปปิกนิกเหมือนกันจะเยอะกว่าค่ะตรงหาดพลานะคะส่วนหาดฝั่งที่เป็นพะยูนนะคะก็จะ มีบ้างประปรายนะคะแล้วก็ด้วยความที่เขาใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะคะเราเลยบางท่านก็เลยอาจจะเป็นห่วงหรือว่ามีความเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำทะเลนะคะแต่ว่าทะเลแถวนี้เล่นได้หมดเลยเพียงแต่ว่าอย่างที่เห็นแล้วค่ะว่าหาดนะคะ เขาพัดเศษขยะจากทะเลขึ้นมาเนาะก็จะทำให้มันมีเศษถุงพลาสติกเศษอะไรเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าบางช่วงบางตอนที่เทศบาลมาเก็บอะค่ะก็จะเป็นหาดที่สวยงามแล้วก็สะอาดตานะคะ แล้วก็ท่านไหนที่แบบว่า สนใจที่จะลงทุนในเขตบ้านฉางนะคะก็อย่างที่เห็นเนาะคือบ้านฉางก็จะมีจุดไฮไลท์ชัดเจนเลยคือพื้นที่ที่อยู่ใกล้สนามบินอุตภเปานะคะแล้วก็ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเป็นสถานที่ธรรมชาติก็จะเป็นหาดน้ำลินหาดพะยูนแล้วก็หาดพลานี่แหละค่ะซึ่ง จากพื้นที่ในเขตบ้านฉางค่ะขับรถมาทะเลก็ไม่ถึง15นาทีนะคะยิ่งท่านไหนที่อยู่พลาหรือว่าอยู่พะยูนนะคะขับรถมา5นาทีก็จะถึงพื้นที่ทะเลแล้วสามารถมาปิกนิกยามเช้ายามเย็นได้หรือจะมาจ็อกกิ้งในตอนเช้าได้เลยนะคะ ท่านไหนที่อยู่พักอยู่บ้านฉางจะเข้าใจอารมณ์แล้วก็เข้าใจบรรยากาศได้ดีนะคะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่าพื้นที่บ้านฉางก็จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างสนามบินอุตภเปากับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะซึ่งเป็นนิคม ปิโตรเคมใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะทำให้แบบบริเวณตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งลงทุนขนาดใหญ่ก็จะลงทุนในเขตบ้านฉางก็แนะนำได้เลยค่ะส่วนราคาที่ดินปัจจุบันนะคะถ้าเกิดเป็นแปลงใหญ่เราก็จะเห็นบางแปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณราคาเฉลี่ยนะคะใช้คำว่าเฉลี่ยเนาะอยู่ที่ประมาณ3 ล้าน5 3 ล้าน5แสนนะคะส่วนอาจจะมีบางแปลงที่ต่ำกว่า3ล้านซึ่งอาจจะเนื้อที่ที่เยอะกว่าหรือว่าอยู่ในทำเลที่ถนนอาจจะแคบอาจจะถนนอาจจะยังไม่กว้างเท่าไหร่นักแบบนี้ค่ะก็ยังพอมีได้อยู่แต่ว่าถ้าสำหรับที่ดินแปลงเล็กๆเฉลี่ยแล้วก็จะแบบ4ล้านขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเป็นถนนสวยงามแล้วก็ถนนสาธารณะที่แบบว่าเป็นคอนกรีตรถเข้าไปได้สะดวกแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าราคาต่ำลงไปหน่อยก็จะเป็นถนนในซอยนะคะในซอยซึ่ง ก็ถือว่า ใดๆก็แล้วแต่ค่ะในพื้นที่บ้านฉางไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่แปลงเล็กหรือไม่ว่าจะเป็นติดถนนหลักหรือติดถนนรองนะคะ ก็จะมีมูลค่าที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าช่วงไหนยิ่งถ้าเป็นช่วงที่สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยเปิดขึ้น เปิดทำการ 100% ใช่ไหมคะ ราคาที่ดินก็จะยิ่งมีมูลค่าที่มากขึ้น ดังนั้นท่านไหนที่สนใจจะลงทุนในด้านที่ดินไม่ว่าจะซื้อเก็บหรือว่าซื้อไว้ให้เช่าอะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นเวลาที่ เขาเรียกเหมือนถ้าเกิดเป็นภาษาหุ้นก็จะเป็นเวลาที่เราช้อนใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นภาษาที่ดินก็เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องมาหาแล้วก็ซื้อเก็บเอาไว้นะคะ เราสามารถที่จะทำกำไร 5% 10% ได้ในอีกปีหน้าแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของ การลงทุนที่ดินในพื้นที่บ้านฉางนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะเผื่ออยากจะทราบทำเลว่ามีตรงไหนบ้างที่มีขนาดเล็กพอจะถือครองได้ค่ะก็ติดต่อเรามาได้ค่ะเรามีหลายๆแปลงหรือถ้าท่านไหนอยากจะลองสำรวจหลายๆที่ สำรวจดูว่าราคาที่ดินตรงนั้นตรงนี้มันราคาแบบที่เรานำเสนอหรือไม่ค่ะก็สามารถเข้าไปใน Facebook ที่เป็นกลุ่มขายที่บ้านฉางได้เลยค่ะจะมีหลายๆแปลงหลายๆทำเลหลายๆขนาดให้เลือกได้เลยนะคะหรือจะเข้าไปดูใน DD Property หรือว่าใน Living in Sense พวกนี้ค่ะก็สามารถที่จะหาที่ดินเปล่าในพื้นที่บ้านฉางได้หมดเลยนะคะมีหลายๆแปลงหลายๆทำเลหลายๆขนาดให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะลองพิจารณาลองศึกษาดูนะคะทำเลตรงนี้แม้ว่าราคาอาจจะสูงกว่าทำเลแถวบ้านค่ายหรือนิคมพัฒนาแต่ก็จะเป็นทำเลที่ มีมูลค่าการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะสำหรับในพื้นที่บ้านฉางนะคะมั่นใจได้อย่าง 100% เลยค่ะยิ่งปัจจุบันนะคะ เริ่มก็จะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นมีข่าวในเรื่องของคาสิโนบ้างหรือมีข่าวในเรื่องเกี่ยวกับ โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ที่จะมาลงทุนแบบนี้ละค่ะแล้ว ก็ในพื้นที่สนามบินฝั่งที่เขาจะทำเป็นอาคารผู้โดยสารนะคะตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงสร้างที่เป็นลานจอดรถแล้วนะคะก็คาดว่าประมาณ ต้นปี 70 ก็น่าจะเริ่มเห็นเป็นโครงสร้างได้ค่ะดังนั้นนะคะถ้าเกิดคิดว่าทำเลตรงนี้เราจะสามารถถือครองได้จนถึงปี 70 นะคะก็ควรจะต้องมาเริ่มมามองหาที่ดินตั้งแต่ตอนนี้นะคะเพราะถ้าเกิดจะไปรอปี 70 ให้ตอนสนามบินเปิดอย่างเต็มที่ 100% นะคะตรงนั้นราคามันก็อาจจะอัพขึ้นไปอีกเป็น 50 หรือ 100% เลยอะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะ ยากยิ่งขึ้นไปในการที่เราจะต่อรองนะคะดังนั้นถ้าเกิดจะต่อรองแล้วก็ถือครองก็ควรจะเป็นช่วงนี้ค่ะจะดีที่สุดนะคะสำหรับพื้นที่ในเขตบ้านฉางเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันเราพามาดูบรรยากาศทะเลกันมาลองดูทะเลบ้างนะคะว่าจะได้เห็นไหมคะว่าทะเลบ้านฉางมีลักษณะอย่างไรนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะแล้วก็เดี๋ยวท่านไหนที่สนใจที่ดินก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะคะหรือว่าท่านไหนที่แบบว่าอยากจะสนใจลงทุนในเรื่องของบ้านเช่าแบบนี้ค่ะก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะยินดีค่ะยินดีนำเสนอให้หลายๆทำเลหลายๆขนาดเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะแล้วก็ลาไปด้วยบรรยากาศริมหาดพะยูนอีกรอบนึงค่ะ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็มานั่งพักผ่อนในหาดพะยูน โอเค ประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดค่ะ ก็เลยจะ ลมพัดสบายๆแต่ถ้ามีแดดตรงนี้ก็จะดีหน่อยว่ามีต้นอันนี้ช่วยกรองแสงอาทิตย์ไปบ้างนะคะเนี่ยค่ะมีบางท่านมาผูกเปลนอนด้วยนะคะโอเคก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ เจอกันใหม่วันถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ